สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ FAQmich นะคะ episode วันนี้ค่ะจะเป็นการแนะนำหนังสือเล่มนี้นะคะ ที่ก็เพิ่งตีพิมพ์ออกมานะคะ เมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคม ปีนี้นี่เองก็คือไม่กี่วันที่ผ่านมานะคะ แล้วก็เป็นหัวเรื่องกับเรื่องของ Capital นะคะ Capitalism หรือทุนนิยมนะ จะเป็นทุนนิยมที่เกี่ยวกับเรื่องของโลกร้อนหรือโลกรวนที่ตอนนี้เราก็ได้ยินกันอย่างหนาหูต่อเนื่องนะคะ ก็ต้องบอกว่าหนังสือเล่มนี้นะคะ เป็นหนังสือที่ได้รับคำนิยมนะคะ จากบิลเกตนะคะ แล้วก็จาก ผู้มีชื่อเสียงหลายๆท่านนะคะ ที่ทำงานด้านเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมมาตลอดนะคะ โดยที่ตัวที่เราใช้เนี่ยนะคะ ก็จะต้องบอกว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยเป็นเหมือนเหมือนตอนอ่านเนี่ย ก็จะรู้สึกเหมือนเป็นการอ่านในเรื่องของดูโรงละครนะคะ เป็นละครเวทีเรื่องนึงเลยนะคะ ที่เรียกได้ว่ามีทั้งหมด สิบสอง นะคะสิบ มีทั้งหมด สิบสอง บทนะคะ ตามนี้เพียงแต่ว่า สิบสอง บทที่ว่านี้เนี่ยแต่ละบทเนี่ยถ้าไม่นับบทแรกนะคะ แล้วก็บทสุดท้ายบทที่สิบสองที่เป็นการเกริ่นนำแล้วก็การตอนจบเนี่ยจะต้องบอกว่าเป็นการพูดถึงนะคะ เหมือนตัวละครสิบ ตัวละครหรือบทบาทของตัวละครแต่ละตัวนะคะ มีทั้งหมดสิบเรื่องนะคะ ที่เป็นบทบาทแต่ละแบบในการขับเคลื่อนเรื่องของการทำให้ทุนนิยมโลกร้อนเนี่ยทุนนิยมเรื่องภูมิอากาศเนี่ยเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวและทำได้สำเร็จได้ง่ายมากขึ้นนะคะ ไม่ใช่เป็นเรื่องที่อยู่แค่ในทฤษฎีเท่านั้นนะคะ โดยวันนี้ก็จะขอใช้เวลาประมาณสั้นๆนะคะ ในการเล่าให้เห็นภาพนะหนังสือเล่มนี้อ่านแล้วจะได้อะไรนะคะ หรือว่าเป็นการพูดถึงเรื่องอะไรนะคะ โดยที่บิลเกตส์เนี่ยก็เป็นคนหนึ่งแน่นอนนะคะที่บทบาทอยู่ในบทบาทเล่มบทบาทหนึ่งของหนังสือเล่มนี้นะคะหนังสือเล่มนี้เริ่มต้นด้วยบทบาทที่ชื่อว่าเรื่องของ Bureaucrat นะคะ ก็คือเป็นเรื่องของคนที่ เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐนั่นเองนะคะ ก็พูดถึงบอกว่าบทบาทแรกตัวละครเป็นชาวจีนนะคะ ที่เวลาเราพูดถึงเรื่องรถยนต์ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าเนี่ย ทุกคนจะคิดถึงอีลอน มัสก์นะคะ แต่ จริงๆแล้วคนที่ มีบทบาทสำคัญนะในการขับเคลื่อนรถยนต์ไฟฟ้านะ โดยเฉพาะที่ประเทศจีนเนี่ย คือตัวละครในบทบาทบทแรกนี้นะคะ ที่พูดถึงว่าเขาเริ่มต้นมาอย่างไรนะคะ ตั้งแต่เป็นนักเรียนที่รับการที่ได้รับทุนการศึกษานะคะ จากธนาคารโลกนะคะ หรือ World Bank ให้ไปเรียนต่อด้าน พี เอช ดี เรียนต่อปริญญาเอกที่เยอรมนีนะคะ ที่เป็นเรื่องของการทำรถยนต์นะคะ รถยนต์ไฟฟ้าการวิเคราะห์ตรงนี้เลยนะคะ ก็คือบทบาทแรกนะคะ ที่บทบาทของเขาในการทำให้ตอนนี้เนี่ยประเทศจีนถือว่าเป็นประเทศที่มีการใช้รถยนต์ขับเคลื่อนไฟฟ้าที่เป็นอันดับต้นๆของโลก แล้วก็รวมทั้งการผลิตด้วยนะคะ ที่ตอนนี้ก็ทาง Tesla ของ อีลอน มัสก์ เนี่ยก็มีส่วนในการที่ต้องพึ่งพาของกลุ่มจีนในการทำรถยนต์ไฟฟ้านะคะ บทบาทที่บทที่ต่อมาพูดถึงเรื่องผู้ชนะนะคะ The Winner The Winner เนี่ยก็เริ่มต้นพูดถึงอังเกลาแมร์เคิลนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่เป็นเรื่องเกี่ยวกับของอังเกลาแมร์เคิลนะคะแต่เป็นเรื่องการพูดถึงเรื่องของการ ต่อเนื่องจากบทบาทแรกเนาะที่ว่าถ้าคุณจะต้องการส่งเสริมให้มีการใช้รถยนต์ไฟฟ้ามากขึ้นนะคะ เพื่อลดโลกร้อนเพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเนี่ยคุณก็ต้องมีสิ่งที่เรียกว่าแบตเตอรี่นะคะของรถยนต์ที่มีคุณภาพที่ดีนะคะ อันนี้ก็เป็นการพูดถึงที่มาที่ไปนะคะการผลิตของแบตเตอรี่นะคะที่ใช้ในรถยนต์แล้วก็ในเครื่องใช้ไฟฟ้าในเรื่องของการทั้งพลังงานแสงอาทิตย์ต่างๆนานานะคะ ว่ามีการพัฒนาการอย่างไรนะคะ โดยที่อันนี้ก็ยังอยู่ที่ประเทศจีนนะคะ ที่เป็นตัวขับเคลื่อนสำคัญเลยนะคะ ในเรื่องของการทำพลังงาน ทางเลือกพลังงานสะอาดเนี่ยให้สามารถกักเก็บได้ยาวนานอยู่ในแบตเตอรี่ของรถยนต์หรือแบตเตอรี่ใช้ในการไฟฟ้า แบตเตอรี่ใช้ในการทำพลังงานในบ้านนั่นเองนะคะ บทต่อมาพูดถึง The Doer นะคะ หรือผู้ลงมือทำนะคะ โดยผู้ลงมือทำนะคะ ก็พูดถึงไปที่ประเทศที่อินเดียนะคะ ว่าประเทศอินเดียเนี่ยเหมือนเป็นบทที่น่าสนใจ เพราะว่าก็ถือเป็นประเทศที่กำลังพัฒนา แล้วก็มีประชากรสูงมากนะคะ พอๆกับที่จีนเลยนะคะ แล้วก็ทีนี้เขาก็อยากให้ไปให้เราให้เราได้เรียนรู้นะคะว่าประเทศที่กำลังพัฒนาอย่างอินเดียเนี่ยสามารถสร้างโซลาร์ฟาร์มเนี่ยขนาดใหญ่ได้อย่างไรนะคะ ใครมีบทบาทอะไรบ้างนะในการทำให้โซลาร์ฟาร์มเนี่ยเกิดขึ้นมาอย่างเป็นรูปเป็นร่างนะคะ สิ่งที่น่าสนใจของเคสนี้คือการเรียนรู้ว่าถ้าเราต้องการจะทำอะไรใหม่ๆ หรือทำเทคโนโลยีใหม่ๆในประเทศที่กำลังพัฒนาอย่างที่อินเดีย หรือแม้แต่เหมือนอย่างประเทศไทยเรานะที่มีปัญหาเรื่องคอร์รัปชันนะคะในกลุ่มภาครัฐ แล้วก็รวมทั้งมีเรื่องปัญหาในเรื่องของ red tape ก็คือว่ามีข้อจำกัดกว่าจะขอทำเรื่องอะไรทีเนี่ยใช้เวลานานมากกว่าจะผ่านแต่ขั้นตอนมีความชักช้า ซึ่งถ้าอะไรที่เป็นเกี่ยวกับเทคโนโลยีเนี่ยการทำอะไรที่มันติดติดระบบระเบียบติดระเบียบราชการเนี่ยมันก็ทำให้สิ่งเหล่านี้มันสูญเสียโอกาสได้นะคะ อันนี้ก็เป็นพูดถึงเรื่องของการที่ ประเทศที่กำลังพัฒนาสามารถเรียนรู้จากอินเดียได้อย่างไรนะคะ ที่ทำให้ในที่สุดแล้วรัฐบาลเนี่ยก็เข้ามามีส่วนร่วมนะคะ มีหน้าที่นะคะ ในการทำให้เรื่องของการทำฟาร์มพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยมันสำเร็จได้ด้วยดีนะคะ ตรงนี้เนื้อหาจะเป็นการพูดถึงเรื่องโซล่าการใช้พลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยในทั่วโลกนะที่มีอยู่นะคะ แล้วก็แต่ละที่เนี่ยมีวิธีการจัดการอย่างไรบ้างนะคะ บทที่ห้านะคะ The Fixer นะคะ เรียกว่าเหมือนช่างซ่อมนะ ช่างซ่อมแซมต่างๆทำอย่างไรให้เรื่องนี้เกิดขึ้นมานะคะทำอย่างไรให้เรื่องของการทำให้โลกร้อนเนี่ยเป็นหัวข้อสำคัญและขับเคลื่อนได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ อันนี้พูดถึงนักวิเคราะห์พลังงานนะคะ ชาวตุรกีนะคะ ที่มีเป็นเป็นผู้บริหารในกลุ่มของ International Energy Agency นะคะ ที่พูดถึงเรื่องของการทำอย่างไรนะคะ ให้การให้กลุ่มที่ ให้ทำอะไรให้เรื่องของ climate change เนี่ยที่เป็นปัญหาหลักของโลกของเราในปัจจุบันเนี่ยควบคู่ไปกับเรื่องของการทำอย่างไรให้ผู้คนทั่วโลกเนี่ยมีการเข้าถึงแหล่งพลังงานได้เนี่ยเป็นเรื่องที่ ต้องไปด้วยกันและต้องไปอย่างไรให้เกิดความสมดุลที่สุดนะคะ ตรงนี้นะคะเขาก็บอกว่าเอ่อไม่ว่าจะเป็นเรื่องพูดถึงในแง่ของแต่ละ policy นโยบายของแต่ละภาครัฐนะคะที่พูดถึงการจัดการพลังงานสะอาดไม่ว่าจะเป็นการใช้พลังงานไฮโดรเจนการลงทุนสูงมากขึ้นนะคะรวมถึงเรื่องของการพูดถึงเรื่อง phase out หรือว่า phase down นะคะการใช้พลังงานที่เป็นพลังงาน fossil fuel เนี่ยที่บางคนบอกว่า ขอแค่ phase down พอได้ไหมแค่ลดลงแต่ไม่ใช่ phase out คือเลิกใช้ไปเลยอันนี้อะไรคือจุดสมดุลที่ควรจะใช้นะคะโดยที่เขาก็มีการพูดถึงเรื่องสมัยของโดนัลด์ทรัมป์เนาะที่พอผู้บริหารอย่างโดนัลด์ทรัมป์ที่ปฏิเสธเรื่องของการมีอยู่ของการเปลี่ยนแปลงทางสภาพภูมิอากาศหรือ climate change เนี่ยเข้ามาเนี่ยนโยบายต่างๆมันก็ชะงักงันนะคะจนถึงการพอพอไบเดนกลับมาเนี่ยทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิมเนี่ยอันนี้ มีการขับเคลื่อนอย่างไรบ้างนะในเรื่องของการลดสภาวะโลกร้อนของฝั่งอเมริกานะคะในภาครัฐนะคะแล้วก็ตรงนี้ค่ะเขาก็เน้นนะคะว่าการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยเหลือเช่นตัว ซี ซี เอส เนี่ย Carbon Capture Storage เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญเหมือนกันนะในการช่วยลดทอนภาวะโลกร้อนนะให้มันเกิดขึ้นช้าลงหน่อยนะคะ ตรงนี้นะคะเขาก็จะเน้นจุดในเรื่องของการสร้างสมดุลอย่างที่เล่าให้ฟังนะคะว่าการแก้ปัญหาเรื่องโลกร้อนเนี่ยต้องไม่ทำให้เกิดการขาดแคลนการเข้าถึงพลังงานของคนในระดับรากหญ้านั่นเองนะคะเพราะถือว่าเป็นสิทธิพื้นฐานนะคะของมนุษย์นะคะบทต่อมานะคะแน่นอนพูดถึงบิลเกตนะคะหรือบทบาทบทที่เรียกว่าเศรษฐีนะคะ เหล่ามหาเศรษฐีเนี่ยมีบทบาทอย่างไรบ้างนะคะ ตรงนี้นะคะเขาพูดถึงตั้งแต่เรื่องหนังสือที่บิลเกตก็เคยเขียนขึ้นมานะคะที่ฝ้ายก็เคยรีวิวไปแล้วนะคะแล้วก็ยังมีการพูดถึงเศรษฐีท่านอื่นนะคะที่ก็เข้ามามีส่วนร่วมนะคะในการจะช่วยระดมเงินทุนในการแก้ปัญหาเรื่องโลกร้อนนี้นะคะเพียงแต่ว่าเนี่ยทางทางทางที่อย่างที่ทุกคนอาจจะทราบดีนะคะทางบิลเกตเนี่ยก็เป็นคนที่พยายามจะแก้ปัญหาโดยใช้นวัตกรรมเข้ามาช่วยเหลือใช้เทคโนโลยีเข้ามานะคะเพียงแต่ว่าเขาก็บอกนะคะว่าตัวเงินทุนที่จะใช้ในการแก้ปัญหาเรื่องโลกร้อนเนี่ยมันจะมาจาก คนรวยคนนึงเนี่ยยังไงก็ไม่พอนะต่อให้บิลเกตเอาเงินทั้งหมดที่มีอยู่เนี่ยมาแก้ปัญหาโลกร้อนเนี่ยมันก็แก้ไม่ได้นะเขาก็ต้องมีหน้าที่ในการไปทั้ง เป็นเรียกว่าผู้เจรจานะคะกับกลุ่มภาครัฐนะคะว่าคุณต้องทำอะไรบ้างเพื่อให้สิ่งนี้เกิดขึ้นนะคะพยายามที่จะให้เงินทุนสนับสนุนกับสตาร์ทอัพต่างๆนะคะที่มาขอเงินทุนจากจากมูลนิธิของบิลเกตนะคะที่จะเน้นเรื่องของการแก้ปัญหาเรื่องโลกร้อนนะคะโดยที่ตัวที่ทางบิลเกตพูดถึงเนี่ยก็จะมีการพูดถึงเรื่องของการจัดการกับปัญหาซีเมนต์นะคะที่ใช้ในธุรกิจก่อสร้างนะคะว่าจะทำอย่างไรให้ซีเมนต์เนี่ยมัน แทนที่จะเป็นตัวก่อปัญหาโลกร้อนเนี่ยกลายเป็นตัวช่วยเรื่องนี้มากขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็มีการพูดถึงเรื่องของตัวที่เป็นการที่มาที่ไปนะคะของการที่ร่วมมือกันนะคะว่า ต่อให้นักลงทุนนะคะต่อให้คนรวยทั้งหลายเนี่ยมารวมตัวกันเนี่ย มันก็ยังขับเคลื่อนได้ไม่พอนะคะต้องการความช่วยเหลือจากภาครัฐนะคะหรือจากส่วนอื่นๆที่มีหน้าที่ในการทำงานตรงนี้เข้ามาช่วยนะคะ ดังนั้นบทต่อมาเนี่ยก็จะพูดถึงเรื่องของตัวที่เป็นชื่อว่าชื่อโคบานนะคะเรียกว่า The The Wrangler นะคะที่ก็เป็นมีที่มาที่ไปนะคะว่าตัวละครบทนี้เนี่ยเป็นนักธรณีวิทยานะคะที่ก็เขาเรียกว่าเขามีชื่อเล่นว่าเป็น Carbon Wrangler นะคะหรือเป็นโคบานที่จัดการบริหารจัดการคาร์บอนนะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างจากทางประเทศนอร์เวย์นะคะที่เขาพยายามจะจัดการว่าแทนที่ ตัวเขาเองเนี่ยจากที่เคยเป็นคนที่ปล่อยคาร์บอนเยอะๆหรือจากองค์กรที่เป็นองค์กรที่ปล่อยคาร์บอนเยอะเนี่ยจะกลายเป็นบริษัทที่ บริหารจัดการคาร์บอนที่ดีได้ไหมเหมือนเป็นการทำทางธุรกิจธุรกิจเอ่อ transformation นะคะคือการปรับเปลี่ยนองค์กรนะคะโดยที่บอกว่าจะใช้เทคโนโลยีอย่าง Carbon Capture Storage นะคะที่ ทำอย่างไรให้คาร์บอนที่ออกมาจากการผลิตเนี่ยเข้าไปอยู่ข้างใต้ดินนะคะแล้วก็เก็บกักไว้ในในผืนดินนะคะไม่ออกมาอยู่ในอากาศนะคะ โดยที่จริงๆแล้วเขาก็เล่าให้ฟังนะคะว่า Carbon Capture Storage เนี่ยมันก็ไม่ได้เพิ่งมานะคะมีตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสามศูนย์ แล้วด้วยซ้ำนะเพียงแต่ว่าเทคโนโลยีนี้มันไม่ได้มีไว้เพื่อลดโลกร้อนนะแต่ตอนนั้นเขาทำเนี่ยเขามีไว้เพื่อลดการปนเปื้อนนะคะของก๊าซธรรมชาตินะคะที่ต้องที่จะใช้ในการทำเผาไหม้ในเป็นพลังงานต่างๆนั่นเองนะคะเพียงแต่ว่าในในขณะที่ ตอนนั้นเทคโนโลยีนี้ใช้เพื่อเป็นตัว จัดการเรื่องของการทำ ก๊าซธรรมชาติให้บริสุทธิ์เนี่ยตอนนี้ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือว่าก็เอามาใช้ในการลดโลกร้อนก็คือดึงก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกจากอากาศนั่นเองนะคะ อันนี้ก็มีการพูดถึงนะที่มาที่ไปในการจัดการในการทำให้ ซี ซี เอส เนี่ย เป็นส่วนหนึ่งของการช่วยลดปัญหาโลกร้อนนะคะ โดยที่เขาก็บอกนะคะว่ามันมีหลายโปรเจกต์นะคะที่เกิดขึ้นนะที่จะช่วยลดทอนปัญหาเหล่านี้นะคะอันนี้ก็ถ้าใครสนใจนะคะเข้าไปอ่านได้เลยนะคะมีตัวอย่างนะคะรวมทั้งการพูดถึงเรื่องของนักนัก เศรษฐศาสตร์นะคะนิโคลัสสเติร์นนะคะที่เป็น professor ใช่ไหมคะอยู่ที่ แอล เอส อี เนี่ยเขาก็บอกว่าปัญหา climate change เนี่ยถือเป็นปัญหาถือเป็นความล้มเหลวของกลไกตลาดที่เห็นได้ชัดที่สุดนะคะเพราะว่ามันมีการ ก่อให้เกิดการทำเรียกว่าก่อให้เกิด externality ต่อภายนอกสูงขึ้นเรียกว่าเกิดต้นทุนนะคะต่อสังคมมากๆเลยค่ะโดยที่ทางธุรกิจเนี่ย หรือคนที่เป็นคนก่อปัญหาเนี่ยลอยนวลจากการต้องใช้จ่ายต้นทุนเหล่านั้นนั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะ ก็อันเนี้ยก็จะเป็นเคสที่ของทางฝั่งอย่าง Norwegian เนี่ย ทางนอร์เวย์เนี่ยเขาก็เหมือนพยายามจะทำเป็นโมเดลธุรกิจนะคะ ว่าเออจริงๆแล้วเนี่ยทางนอร์เวย์เนี่ยมีพื้นที่จะเก็บกับ ที่จะช่วยกักเก็บคาร์บอนที่ดึงเข้ามาที่ดึงมามาจากอากาศนะคะ เขาสามารถเรียกว่าทำหน้าที่นะคะในการขนย้ายนะคะเหมือนคาร์บอนที่กักเก็บไว้แล้วเนี่ยเข้าไปเก็บไว้ที่ประเทศนอร์เวย์ได้นะคะ อันนี้ทำอย่างไรเนี่ยแนะนำให้เข้าไปอ่านดูนะคะ ต่อมาบทที่แปดนะคะ พูดถึงเรื่อง Reformer หรือนักปฏิรูปนั่นเองนะคะ เฮ้ยนักปฏิรูปเนี่ยก็ต้องพูดถึงนะคะ องค์กรนะคะที่ปรับเปลี่ยนตัวเองนะคะ เรียกว่าปรับเปลี่ยนตัวเองตั้งแต่ตั้งแต่ตอนสมัยนานมาแล้วเลยนะคะ ที่เขาพูดถึงเรื่องของการ ทำอย่างไรนะคะ ให้การที่ตัวเองธุรกิจของเขาเนี่ยมีอยู่เนี่ยเป็นการช่วยลดโลกร้อนมากกว่าจะช่วยก่อปัญหานะคะ โดยตรงนี้เนี่ยก็เป็นตัวอย่าง ตัวละครคือคุณวิกกี้ฮอลลักนะที่เป็น ซี อี โอ ผู้หญิงคนแรกนะคะในกลุ่มอุตสาหกรรมพลังงานที่โดยส่วนใหญ่แล้ว Oil and Gas เนี่ย ซี อี โอ จะเป็นผู้ชายซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ แต่ว่าในเคสนี้เนี่ยเป็นผู้หญิงนะคะ ที่ก็บอกว่าเขาจะมีการตั้งเป้าหมายนะให้ตัวเองเป็น carbon neutral ภายในปี สองพันห้าสิบ นะคะ โดยเนื้อหาเนี่ยก็ต้องการที่จะเหมือนเป็นคนที่บริหารจัดการคาร์บอนนะคะ มากกว่าจะเป็นคนที่ก่อให้เกิดปัญหาเรื่องของการปล่อยโลกร้อน ปล่อยก๊าซทำให้โลกร้อนนั่นเองนะคะ มีการพูดถึงกรณีศึกษาของ Exxon Mobil นะคะ หรือว่าแม้แต่เรื่องของเรื่องของสิ่งที่เราอาจจะทราบกันดีนะคะ ว่ากลุ่มพลังงานหรือ Oil and Gas เนี่ยก็รับรู้เรื่องความเชื่อมโยงระหว่างการเผาไหม้ พลังงานฟอสซิลเนี่ยเข้ากับเรื่องของการก่อให้เกิดโลกร้อนอุณหภูมิโลกสูงขึ้นเนี่ยรู้มานานแล้วนะคะตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าห้าเก้า นะคะ แต่ว่าสิ่งที่กลุ่มเหล่านี้ทำคือไม่ใช่พยายามจะแก้ปัญหาแต่เอาเงินเนี่ยไปล็อบบี้นะคะ กลุ่มอื่นๆให้เชื่อว่าโลกร้อนเนี่ยไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ เป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้องเลยนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็เป็นเนื้อหานะคะว่าเขาจะจัดการเรื่องเหล่านี้อย่างไรนะคะ โดยที่ ซี อี โอ หญิงคนนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ที่เรียกว่า ใช้ เป็นกรณีศึกษานะคะว่าคุณจะปรับธุรกิจอย่างไรให้เปลี่ยนไปนะคะ ให้จากการที่คุณเป็นคนทำเรื่องไม่ดีหรือทำเรื่องไม่ดีต่อสิ่งแวดล้อมที่ทำให้โลกร้อนเนี่ยกลายเป็นกลุ่มที่ช่วยเหลือเรื่องนี้ได้อย่างไรนะคะ บทต่อมาเป็น The Enforcer นะคะ หรือเรียกว่าผู้บังคับนะคะ หรือเป็นกลุ่มตัวบทกฎหมายต่างๆ หรือทำให้เกิดขึ้นจริงนะ อันนี้ก็จะไปที่ประเทศเดนมาร์กนะคะ ที่พูดถึงบริษัทนะคะ น้ำมันนะคะ ที่ปรับเปลี่ยนตัวเองนะคะ จากการเป็นการใช้พลังงาน Oil and Natural Gas เนี่ย ให้กลายมาเป็นผู้นำนะคะ ยักษ์ใหญ่ในด้านการทำพลังงานทดแทนนะคะ ก็ต้องบอกว่าที่มาที่ไปเนี่ยมันเริ่มจากปี หนึ่งเก้าเจ็ดสาม ที่เกิดวิกฤตนะคะ เรื่องของพลังงานนะคะ ในกลุ่มของตะวันออกกลางนะคะ ที่มีการคอนฟลิกต์กัน ประท้วงการทำให้ราคาน้ำมันสูงขึ้นเนี่ยตั้งแต่ตอนนั้นเลยเนี่ยทางเดนมาร์กเนี่ยก็ ปรับตัวนะรู้ว่าเราจะพึ่งพาพลังงานจากภายนอกนี้ต่อไปไม่ได้แล้วนะถ้าเกิดวิกฤตทีนึงเนี่ยประเทศก็วุ่นวายนะคะดังนั้นเขาก็มีการทำเหมือนแผนต่างๆนะคะในการที่จะทำให้ประเทศเล็กๆอย่างเงี้ยสามารถมีอิสระสามารถมีความ เลี้ยงตัวเองได้พึ่งพาตัวเองได้จากพลังงานที่ตัวเองสามารถผลิตเองได้อย่างไรนะคะ อันนี้น่าสนใจมากนะเพราะว่าอย่างที่ ทุกท่านจะทราบกันดีนะคะการปรับธุรกิจอย่างจากที่เป็น oil and gas เนี่ยให้ไปเป็น renewable energy เนี่ยมันไม่ใช่ปรับเปลี่ยนได้ในระยะเวลา ห้าถึงสิบ ปีนะคะอันนี้อันนี้เนี่ยใช้เวลาเป็น ยี่สิบถึงสามสิบ ปีเลยนะคะกว่าที่เขาจะกลายเป็นกลุ่มพลังงานที่เป็นผู้นำได้ขนาดนี้นะคะ โดยที่เขาจะเริ่มตั้งแต่การทำให้พลังงานมีความประสิทธิภาพสูงสุดนะคะการผลิตลองดูซิว่าพลังงานอะไรบ้างที่เดนมาร์กมีที่ที่อื่นก็อาจจะมีได้ไม่เท่าก็เช่นเรื่องพลังงานลมนะคะนั้นเดนมาร์กก็จะมีกังหันลมใช้ปั่นไฟเยอะมากแล้วก็เป็นผู้นำในเรื่องการผลิตกังหันลมนี้ด้วยซ้ำนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะเขาก็พลังงานลมของฝั่งที่ประเทศเดนมาร์กเนี่ยก็เริ่มแต่ปีหนึ่งเก้าแปดสี่ด้วยซ้ำนะที่เริ่มมีการทำ grid นะคะของการจ่ายพลังงานในประเทศเนี่ยให้มันสามารถเชื่อมโยงทั้งพลังงานลมพลังงานอื่นที่มีอยู่อย่างหลากหลายเนี่ยให้สามารถทั้งเป็นผู้ผลิตเป็นคนที่ส่งนะคะ transmission แล้วก็ไปถึง retail คือไปถึงผู้บริโภคสุดท้ายได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็มีการพูดถึงเรื่องการใช้ อี ที เอส นะคะ Emission Trading System ของทางยุโรปนะคะที่มีตั้งแต่เอ่อหนึ่งตั้งแต่ปี สองพันห้า นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็ทำให้ตอนถึงตอนปี สองพันห้า เนี่ยทางเดนมาร์กก็พร้อมแล้วสำหรับการมีการจ่ายไฟนะคะจากที่มาที่มาจากพลังงานทดแทนอย่างพลังงานลมเป็นต้นนะคะ แล้วก็บทต่อมาคือบทที่ชื่อ Campaigner นะคะก็เป็นการพูดถึงนะคะกลุ่ม activist ต่างๆนะคะเรียกว่ากลุ่ม Watchdog เนี่ยสามารถมีบทบาทอย่างไรบ้าง ในการช่วยทั้งตรวจสอบผลักดันนะคะให้หลายๆอย่างเนี่ยมันเกิดขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งกลุ่มจากภาครัฐนะคะจากทั้งกลุ่มที่พูดถึงเรื่องของการไป เรียกร้องกับบริษัทต่างๆนะคะให้มีการปรับเปลี่ยนตรงนี้นะคะมีการพูดถึงคุณอาโนด้วยนะคะชวานสเนเกอร์ที่เป็นผู้ว่าการของรัฐแคลิฟอร์เนียนะคะที่ถือว่าเป็นรัฐที่ มีความ advance มีความก้าวหน้าในการทำเรื่องของ climate change สูงมากในอเมริกานะคะที่เราสามารถเรียนรู้ได้เลยนะคะจากทางฝั่ง รัฐแคลิฟอร์เนียนะคะ แล้วก็มีการพูดถึงว่าการผ่านตัวกฎหมายทางด้าน climate change เนี่ยมันก็มีที่มาที่ไปนะคะจากกลุ่มเหล่านี้แหละที่เป็น campaigner หรือผู้เนี่ยเรียกร้องต่างๆนะคะที่เป็นคนสร้างเป็นนักกิจกรรมต่างๆนะคะอย่างเนี้ยในการทำให้ทางภาครัฐเนี่ยสนใจที่จะใส่ใจในเรื่องการปกป้องสิทธิของกลุ่มคนที่ได้ผลกระทบจากเรื่องของโลกร้อนที่มาจากกลุ่มธุรกิจขนาดใหญ่นะคะ ซึ่งเขาก็มีการพูดถึงการต่อสู้ในชั้นศาลนะคะว่าบางประเทศเนี่ยเขาต่อสู้ชนะไหมบางประเทศต่อสู้แล้วเป็นอย่างไรบ้างนะคะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยจบด้วยของบทที่เรียกว่า The Capitalist นะคะหรือว่าทุนนิยมนั่นเองนะคะก็เป็นการพูดถึงบริษัทนะคะที่ถ้าใครทำเรื่องของ sustainability ต้องรู้จักแน่นอนคือ Unilever นะคะที่เป็นบริษัทที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะในการเขาทำแผนเรื่องของการทำ Sustainability Living Plan นะคะที่เป็นที่โด่งดังมานานนะคะว่าองค์กรองค์กรนึงเนี่ยจะสามารถทำงาน ทำผลกำไรได้อยู่มากน้อยเพียงใดจากการที่คุณดูแลสิ่งแวดล้อมและสังคมนะคะก็ต้องบอกว่าเป็นการอ่านเนื้อหาที่มาที่ไปของผู้บริหารองค์กรแล้วรู้สึกประทับใจนะคะว่าถ้าผู้บริหารองค์กรมีวิสัยทัศน์ที่ดีนะคะมีวิสัยทัศน์ที่ยาวไกลเนี่ยก็จะสามารถทำให้องค์กรเนี่ยผ่านวิกฤตต่างๆนานานะคะที่เป็นเรื่องไม่ว่าจะเป็นปัญหาสิ่งแวดล้อมหรือสังคมได้ได้ด้วยดีนะคะแล้วก็เรียกว่าเป็นผู้มาก่อนกาลจริงๆในการทำเรื่องโลกร้อนนะคะที่เป็นสินค้าที่ส่งออกแล้วก็ทั้งสินค้าที่เป็นสินค้าอุปโภคบริโภคในชีวิตประจำวันนะคะที่ส่วนใหญ่แล้วอาจจะไม่ได้สนใจเรื่องนี้กันแต่ว่าผู้บริโภคเนี่ยก็ใส่ใจจะซื้อสินค้าที่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมเหล่านี้นะคะถึงแม้ว่าอาจจะมีราคาที่แพงกว่าหน่อยนะคะแต่แต่ในบางอย่างเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มเป็นสินค้าที่เป็นราคาปกติแล้วนะคะ แล้วก็จบท้ายนะคะด้วยการที่พูดถึง next step นะคะที่ผู้เขียนเนี่ยก็จะพูดถึงนะคะว่า คนเหล่านี้เนี่ยมีบทบาทอย่างไรบ้างนะคะในการทำให้โลกร้อนเนี่ยมันผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะเรียกเรียกว่ามาช่วยกันแก้ปัญหานะคะแล้วก็จัดการปัญหาที่เกิดขึ้นให้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดนะคะ ก็วันนี้ขอบคุณที่ติดตาม FAQmich นะคะแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ